นี่คืออาหารเช้าของคนสวิสเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเช้าคนสวิสเขากินอะไรกัน อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมปังแล้วก็เขาจะชอบกินครัวซองกันนะคะ แล้วก็ขนมปังแบบนี้ เรียกว่า meat and cheese paste นี่ก็คือชีส อันนี้ก็คือเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถกินได้เลยอาจจะดูเหมือนดิบแต่มันอร่อยมากเช้านี้แขเลือกกินเป็น hot chocolate นะคะ ปกติแล้วเวลาเขาให้ hot chocolate มาเนี่ยเขาจะให้เป็นนมมาแบบนี้นะ นมร้อนแล้วเราก็เทช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วจากนั้นคนด้วยนะคะทุกคนลองมากินว่าอร่อยหรือเปล่า
Le film un peu au ralenti.
Yummy ต่อไปสิ่งที่เขาให้มานะคะก็คือนี่แยมแล้วก็เนยนะคะ แล้วก็กินคู่กับขนมปัง ให้เสียบเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ วิธีการนะ แล้วก็หมุนไปเลยค่ะ นี่เขาจะทำเป็นแบบนี้นะคะนี่เขาบอกว่าให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามีดมันค่อนข้างคม เป็นคนสวิสแล้วค่ะ นี่อ่ะรอบพอดี โอเคปึ๊บ นี่ทุกคนจากนั้นนะคะ เราก็เอาแยมมาทาแค่นั้นเองค่ะง่ายๆนี่แหละค่ะทุกคนอาหารเช้าคนสวิสนะคะเขาก็จะกินกันแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนบ้านเรา แล้วตอนนี้แขคิดถึงข้าวเหนียวหมูปิ้งมากๆเลยไปกินอาหารเช้าที่สวิสกันค่ะ
Quelle actrice!